นี่ทุกคนน็อตมันขาดคารูเลยเว้ยแล้วมันทำให้ชุดเนี่ยหายไปแล้วไอ้แคมครึ่งหลังเนี่ยหักตรงรอยต่อน็อตนี่เลยหลุดกระเด้งขึ้นมาทั้งชิ้นอย่างเงี้ย
อ้าวถามมาเหรอ เรียบร้อยพ่อ ว่ารถเสียงใครมันดังเหลือเกิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนครับได้เวลากลับมาปลุกความเป็นรถปิกอัพ <laughs> ความเป็นรถบรรทุกให้กับเจ้าคันแดงนี่นะครับเพราะว่าซื้อมา 30,000 ขี่3 วัน <laughs> พังไปแล้วไม่รู้ขับไปท่าไหนรถพังหมด
ชิบหายหมดแล้ว
วันนี้เราจะมาซ่อม เจ้าคันแดงครับมิตซูบิชิไซโคนให้พ่อกันหลังจากที่ EP ที่แล้วนู่นน่ะที่เป็น EP ซื้อมาก็ได้ระยะเวลาประมาณ2 เดือนแล้วมั้งเดือนกว่า2 เดือนแล้วนั่นแหละ แล้วมันพังเพราะขับยังไงไม่รู้ขับไปขับมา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 พังแล้วก็จอดมาเดือนกว่าวันนี้เราสั่งของมาแล้วเราก็จะมาทำการปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปบรรทุกของต่อไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงต้องซ่อม พระอบ นี่ เห็นไหมครับทุกคนปัญหาคือที่พ่อใช้อ่ะขับอยู่อ่ะเสียงมันดัง เราก็เลยเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ พ่อก็เลยฝืนขับกลับจากฝั่งนู้นอ่ะก็ประมาณ10เกือบ10 โลขับกลับมาบ้านแล้วก็มาจอดที่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยเพราะว่าสตาร์ทแล้วมันดัง วิเคราะห์โดยช่างเราก็น่าจะเกิดจากอาจจะแหวนหักหรือชาร์ปละลายหรือจะอะไรเงี้ยหนักสุดก็คือแบบอาการแบบชาร์ปละลายนะคือแบบหนักสุดเลยแต่นี้คิดไปคิดมาอาจจะแหวนหักเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่พอดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ยปัญหาที่จริงก็คือ สูบ1สูบ2สูบ3สูบ4เห็นไหมอะไรหายไป ชุดประกับแคมหายไปครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยังไงปัญหาเราก็เลยหาดูโอ้น็อตมันขาดนี่ทุกคนน็อตมันขาดคารูเลยเว้ยแล้วมันทำให้ชุดเนี่ยหายไปเดี๋ยวชุดนี้มาให้ดูอยู่ในรถนี่ ชุดนี้ไว้ที่มันหายไปเพราะว่าน็อตตัวนี้มันขาดเห็นไหมเนี่ยน็อตตัวหลังเนี่ยน็อตยึดแคมมันขาดเว้ยไม่รู้มันขาดได้ไงครับแล้วไอ้แคมครึ่งหลังเนี่ยหักตรงรอยต่อน็อตนี่เลยหลุดกระเด้งขึ้นมาทั้งชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยที่จริงมันจะต้องกดกระเดื่องแคมนี้ใช่ป่ะเด้งบุ๊กขึ้นมาทั้งชิ้นเลยอ้าวเวรเลยทีนี้ปัญหาก็เลยเกิดเลย เราก็เลยสั่งของมาทำให้พ่อ
สั่งจากที่ไหนครับ
สั่งจาก ST สันติอะไหล่ยนต์ครับพี่ไอซ์เป็นคนจัดการให้นะ
มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆ
เอามาให้อยากรู้ว่าร้าน ST สันติอยู่ไหนก็เพจเลยครับทิ้งไว้ให้ด้วยนะข้างล่าง ST สันติอะไหล่ยนต์วันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยนกันครับแล้วก็จะมาหมุนดูด้วยว่ามันมงหรือเปล่ามันถึงทำให้นี่ขาดหรือว่าน็อตมันคลายมันถึงทำให้ขาดอ่ะน็อตนี่มาเปลี่ยนเลยดีกว่าครับไปดูร้านปลายแคมที่เราซื้อมาเลยดีกว่า เราก็ได้ทำการสั่ง นี่ครับ 4D56 ตรงรุ่นแต่ทีเนี้ยมันเป็นของใหม่เราหาของเก่าไม่ได้ซึ่งของเก่าถามหาได้ไหมมันก็ได้อะแต่ราคามันก็เบียดกันแล้วอะก็เลยสั่งของใหม่มาเลยไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าด้วยถ้าไม่ใช่ก็คืองานหยาบอีกแต่ตาเป็นจังสีมาอย่างนี้เลยนี่ มันมาอย่างนี้เลยเห็นไหม เราก็ถอดแล้วยกก็เปลี่ยนลงไปได้เลยแล้วก็ตั้งวาล์วใหม่จบอ่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเริ่มรื้อเลยดีกว่าครับ ออกมาแล้วครับทีละชิ้นสองชิ้นนี่ตัวปัญหาที่น็อตมันขาด เห็นไหมครับขาดคาอยู่เนี่ยแต่ทีนี้เราเปลี่ยนใหม่ทั้งรางแล้วเราเลยไม่ได้ซีเรียสนี่เราถอดออกมา ทีละชิ้นแล้วก็นี่ ชุดราวแคมเห็นไหมครับตัวปัญหายกเส้นนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวถอดราวทั้งหมดแล้วเดี๋ยวใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมาตั้งวาล์วกันอีกโอ้โหเดี๋ยวต้องหามาอีกโอ้โหอีกเรื่องอีกเยอะอีกเยอะ มาครับวิธีการไขน็อตนะครับโดยที่เราไม่มีประแจปอนเราก็ต้องใช้แรงมือแล้วนี่แหละเช็คเอาโดยการเราจะไล่จากตรงกลางออกมาก่อนนะสำหรับพี่นะ นี่ครับประกับแคมนะแต่จริงๆแล้วไม่มีสูตรหรอกไม่ต้องขันแน่นทีเดียวนะขันทีไหนเนี่ยเอาแค่แบบยังไม่ต้องอัดอ่ะขันบนฝาสูบเลยถ้าอัดแน่นไปข้างใดข้างหนึ่งปุ๊บมันจะแตกเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะห้ามอัดแน่นนะครับแค่พอตึงๆก่อน แล้วค่อยๆไล่ไปเรื่อย พอมันเริ่มตึงมือเราแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็อัดให้แน่นเลยให้ตึงเลยโดยที่แบบพวกนี้เราไม่มีประแจปอนไม่มีเช็คใช้แรงเรา ตึงแล้วก็อึดอีกอึดหนึ่งนะครับซึ่งหลวมก็ไม่ดีแน่นไปก็ขาดหวานเพราะว่าฝาเป็นอลูมิเนียมมีโอกาสที่น็อตจะขาดน็อตจะเกลียวจะรูดเยอะมากเพราะฉะนั้นระวังครับนี่ มาครับทุกคนตั้งวาล์วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราใช้ feeler วาล์ว 2.5 นะเวลาตั้งใช้แค่ 2.5 เสียบเข้าไป ID สูบ 4 กดนะครับแล้วก็ตั้งสูบอื่นที่เราไม่ได้ตั้งนะครับแล้วก็หมุนรอบไป เสียบตั้งจนกว่าจะได้นะครับตอนนี้ได้หมดแล้วแล้วก็เช็คดูแล้วหัวไม่มง ไม่มีอาการมงไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นต่อไปก็ประกอบเดี๋ยวจะไปติดเครื่องครับ
Meanwhile, in our universe.
โอ้ติดแล้วเหรอคุณ โอ้
ติดแล้วควันขาวใช่
สุดยอดมากเลย
เดี๋ยวรอให้น้ำมันเครื่องขึ้นก่อน
คุณ
ไม่
ติดแล้ว ในที่สุดก็ติดแล้ว
เฮ้ย
ติดเสียตังค์ก็ติดหมดเลยพี่
เศษเหล็กติดอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันนิ่มกว่าเดิม
นี่
ไปเคลียร์ก่อน
ไม่เขกอันนี้ตั้งวาล์วแบบชิดๆเลยนะ
เย
นิ่มกว่าเดิม้เงียบ
พ่อได้รถแล้วอีกคันหนึ่ง
ยัง
ยัง
ยังไม่เอาตังค์มาจ่ายกูสักคันหนึ่งยังไม่เอาตังค์มาจ่ายกูสักคันหนึ่ง
อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้
นี่ในรถขนของแล้ว
โอเค
ได้รถขนของรถใช้งานแล้วอีกหนึ่งคัน
ไปเดี๋ยวรอให้เจ้าของรถมารับรถ
ใช่
เดี๋ยวเราขับไปอวดดีกว่า
ถอยมาเลยพี่
ถอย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 
เฮ้ยระวังเหยียบมันน้ำบา
เดี๋ยวเก็บของก่อนดิ
อ้าว
ถามว่าเรา
เรียบร้อยพ่อ
ว่ารถเสียงใครมันดังเหลือเกิน
พ่อจำรถตัวเองได้เปล่า เฮ้ยเบิ้ลปูด้วย
อะไรเองมันสตาร์ทติดเลยเหรอ
เอาอะไรมาสตาร์ทติด
อ้าว
หรือไว้เละขนาดนั้นโธ่
อันนั้นมาเองเองทำอะไรทำซ่อมให้พ่อเลยเหรอ
คนจ่ายตังค์มันกำลังขึ้นรถอะ
แล้ว
พ่อต้องไปเคลียร์กับคนนู้นนะ
อะไรรู้ป่ะคันเร่งเร็วกว่าเดิม
เหรอ
ใช่แล้วรถเงียบกว่าเดิมด้วย
เจ๋วเลย
เงียบกว่าเดิมมาก
ยัง
ยัง อันนี้
จ่ายตังค์อีก
อะยังอะไรอันนี้เรียกชื่อหรืออะไร
สี่แล้วนะ
เดี๋ยวตีปากแตก
หมื่นแล้ว
เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ยังไม่จ่ายตังค์อีก
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
อ่ะ ค่าของมีผู้สนับสนุนมา ST สันติอะไหล่ยนต์ครับฝากไว้ด้วยครับขึ้นมาให้เลยข้างล่างนี่เลย ใครสนใจก็พี่ไอซ์ครับ พี่ไอซ์เพชรเกษม มีทุกอย่างสักกระเบือเรือรบ offroad รถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพไม่มีอย่างเดียวคือมอไซค์อะไรอะที่เหลือมีหมด
เหรอ
ขอบคุณเขาแล้วใช่ไหมเขาให้มานี่แหละครับ
พ่อ
ส่วนค่าแรงอะ 7,600
แต่งตัวดีๆหน่อยไม่ได้เหรออายเขามั่งสิโอ้ยดูใส่กางเกงดี
อะไร
เดี๋ยว
เนี่ย
เออ โอ้นักเลง ชอบ
ไม่ต้องไปง้อเรามีรถใหม่แล้วเดี๋ยวเราขับรถใหม่ไปหาหญิง่
ใช
เดี๋ยวดู ดูท่าเดินด้วย
พ่อไม่ต้องไปง้อตอนนี้พ่อมีรถใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือรถกระบะมีครบขนาดนี้มีที่ไหน
แย่กูซะขนาดนี้
เฮ้ยมีใครมีนะ
แล้วแต่ยังขาดเมียใหม่นะมึง
เอ้านี่ไงเดี๋ยวจะขับรถไปหาเมียใหม่มีทั้งเบนซ์มีทั้งกระบะมีทั้งโอ้โหทุกอย่างครบหมดแล้ว
อ้าว นี่ ไม่คุณก่อนจะหาเมียใหม่อ่ะต้องถามแม่ก่อนนะ
รองเท้ากันนะ
ก็แม่บอกเมื่อกี้นะ
นะ
แม่บอกให้ไป
ไม่ใช่ก็ยังขาดเมียใหม่ไงก็เห็นกินของโป้งของเปรี้ยวอยู่เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ ใครอยากเห็นเพราะยังมีเมียใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะมีจริงหรือเปล่า
เฮ้ยดู
ไป EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับไว้เจอ EP หน้าครับว่าจะไปซ่อมคันไหนต่อโหรถในบ้านนี่ซ่อมไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
มีแรงเหรอ
ให้เขาตีกันไปครับไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
นี่รถพ่อติดทุกคันแล้วนะ
โอ้โห
ขับได้ทุกคันแล้ว